ครับ เมื่อวานนะครับเราก็ เรื่องของการทำลิงก์ไปแล้วนะครับทำปุ่มทำลิงก์นะครับเอฟเฟกต์ต่างๆอะไรไปแล้วนะครับ นะครับต่อไปวันนี้นะครับผมก็จะมาให้ดูในรูปแบบของ การทำแบบทดสอบต่างๆนะครับหรือเครื่องมือการโต้ตอบกับ ผู้ใช้นะครับ เป็นรูปแบบต่างๆนะครับเปิดหน้าโปรแกรมขึ้นมานะครับเสร็จแล้วไปที่ insert นะครับนะครับ insert นะครับ เสร็จแล้วเรามาดูในส่วนที่มัน question slide เห็นไหมครับ ครับลองคลิกดูนะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างขึ้นมาหนึ่งหน้าต่างนะครับ หน้าต่างตัวนี้มันก็คือรูปแบบของแบบทดสอบสำเร็จรูปนะครับที่อยู่ในเครื่องทั้งหมดนะครับแบบแรกก็คือเอ่อมัน multiplex choice ก็คือเป็นการติ๊กถูกใช่ไหมครับ choice เลือกถูกนะครับ ต่อไป true or false ก็คือถูกผิดนะครับ ต่อไป fill in the the blank นะครับนี่ก็ไม่สันทัดภาษาอังกฤษนะเนี่ยโปรแกรมนี้มีข้อเสียอย่างเดียวเนี่ยครับก็ดีทุกอย่างข้อเสียเป็นภาษาอังกฤษ ครับ พอเราเราลองเลือกแบบแรกดูนะครับ multiplex choice นะครับพอเราเลือกปุ๊บนะครับ มันก็จะคือจะเกิดช่องขึ้นมานะครับหลังหลังช่องที่เป็นเลขหนึ่งนั่นก็คือว่าเรามีเราจะกำหนดข้อกี่ข้อ กี่คำถามนะครับกี่ กี่ช้อยนะครับเราก็ระบุไปนะครับ ว่าเราระบุไปที่ ห้านะครับ ห้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นการกำหนดคุณลักษณะให้กับช้อยตัวนี้นะครับมันก็จะมี นี่นะครับภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับผมก็ อ่านอ่านได้บ้างแต่แปลแปลยากนะครับ ก็เป็นสถานะของแบบแบบตัวนี้นะครับ เอาละถ้าเราลอง โอเคดูนะครับสมมติเราเลือกตัวเลขเราโอเคดูนะครับ เห็นไหมครับ ช้อยมันก็จะแสดงขึ้นมานะครับ หน้าแรกเนี่ยมันจะแสดงเป็นหน้าเปล่าให้เรานะครับ เพื่อว่าให้เราทำในส่วนของหน้าแรกของแบบทดสอบสมมติว่าเรา จะใส่ลูกเล่นจะใส่กำหนดคำชี้แจงอะไรลงไปในหน้าแรกตรงนั้นนะครับ สมมติว่าเป็นอย่างนี้เราอยากจะดูว่าแบบทดสอบนี้ทำงานอย่างไรนะครับก่อนที่เราจะมาเพิ่มเติมข้อความอะไรลงไปเนี่ยเราก็ลอง นำเสนอดูก่อนนะครับก็คือ Control Enter ดูก่อนดูผลมันก่อนว่าแบบเนี้ย เวลาเราใช้แล้วผลมันจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วเราค่อยมาปรับ นะครับปรับ เห็นไหมครับมันก็จะมีช้อยมีคำถามข้างบนมีช้อยให้เลือกอยู่สองช้อยใช่ไหมครับ A B อ่าเราก็ลองติ๊กไปติ๊ก A แล้วก็ next ไปนะครับ ลองติ๊กแล้วก็ next ไปนะครับ จนครบจำนวนข้อที่เราเลือกไว้ เห็นไหมครับ ผลมันนะครับอันนี้คือผลนะครับ เห็นไหมครับห้าข้อหัวคะแนน สูงสุดเนี่ยมันอยู่ที่ห้าสิบใช่ไหมครับ รวมแล้วห้าคะแนนนะครับ มีค่าร้อยละเปอร์เซ็นต์ให้เรียบร้อยนะครับ ที่ผมทำไปนี่มันหนึ่งคะแนน นะมันก็มีข้อความบอกว่าเสียใจด้วย sorry you เห็นไหมครับ อันนี้ถ้าเป็น continue ถ้าเรามีหน้าต่อไปแล้วก็ continue นะครับ ต่อไปใหม่อันนี้เราก็ review คลิกก็กลับมาอย่างหน้านี้เดิมนะครับ เวลาที่เราจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนข้อความเปลี่ยน ตรงนี้นะครับเราก็คลิกที่ตรงนี้แล้วก็ property ตัวนี้แหละครับตัวที่จะมากระทำกับมันนะครับเราก็มาเปลี่ยนข้อความนะครับเปลี่ยนอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ รูปแบบก็คือเหมือนเหมือนกับที่ที่เราเรียนไปนะครับ คราวนี้ถ้าเราสมมติว่าเรามีรูปแบบ แบบคำถามหรือ คำตอบอยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะเอามาพิมพ์ตรงนี้ได้นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้แบบที่หนึ่งเรามาดู แบบที่สองนะครับ ไปที่เดิมนะครับ insert นะครับ question slide นะครับ แบบ true or false นะครับ อ่าเราก็ใส่ไปนะครับ ใส่จำนวนข้อไปนะครับ ว่าโอเคดูนะครับ True or false นะครับมันก็มีให้สองตัวเลือกที่ถูกหรือผิดเห็นไหมครับ แต่ละหน้ามันก็มีนะครับมันอยู่ที่ว่าเราจะมาพิมพ์คำตอบนะครับสมมติว่า A มันให้ถูกใช่ไหมครับ เราจะมาพิมพ์คำตอบเข้าไปนะครับ กรณีที่ เราจะแก้ไขใช่ไหมครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ มันก็เกิด cursor กระพริบแล้วก็ลบแล้วก็พิมพ์ข้อความที่เป็นถูกหรือผิดลงไปนะครับ ตอนนี้สองแบบนะครับให้เราลองพิมพ์นะครับคำถามคำตอบ นะครับแล้วก็ลอง นำเสนอดูนะครับผลนะครับ โดยตัวรูปแบบของ การสร้างแบบทดสอบตัวนี้นะครับ ซึ่งจะมีบางรูปแบบที่ต้องใช้คำสั่ง ซึ่งจะ ที่ประหลัดถามผมก็ติดนะครับแต่ผมขอติดไว้นะครับเป็นรูปแบบคำสั่งนะครับแล้วก็จะนำมาให้ให้พรุ่งนี้นะครับ ผมก็จะแนะนำว่า แบบแรกนะครับแบบช้อยใช่ไหมครับแบบที่สองนะครับ แบบทั้งหมดนี้นะครับเราก็สามารถเลือกเลือกใช้ได้แบบใดแบบหนึ่งหรือเราจะใช้ ทั้งหมดนะครับในแบบทดสอบแบบนี้ทั้งหมดแบบ ทั้งรูปแบบทั้งหมดเนี่ยในสไลด์เดียวในงานเดียวเลยก็ได้นะครับโดยที่เราคลิกถูกคลิกถูกอย่างนี้นะครับ เช็คถูกเช็คถูกแล้วเราก็เพิ่มข้อให้แต่ละแบบไป ว่าแบบนี้เราจะใช้กี่ข้อกี่ข้อนะครับ อยู่ที่ว่าในเนื้อหาที่เราต้องการที่จะทำตรงนั้นนะครับเราจะ ใช้แบบไหนนะครับ รูปแบบนี้ผมเลือก สักสองข้อนะครับ แบบเช็คถูก ครับให้สักสามข้อนะครับ โอเคนะครับ แบบทดสอบทุกทุกแบบนะครับมันก็จะแสดงขึ้นมานะครับ นี่คือหน้าแรกที่มันจะให้เราทำหน้าเป็นหน้าหลักนะครับ พอเราทำแบบหน้านี้ไปเน็กต่อไป
ก็อย่างที่เรามี
นะครับแบบที่สองก็จะ
โอน
ขึ้นมานะครับ
เรียนบัตรเลยนะ แต่ก็คือตามมา
ก็คือเราต้องมากระทำกับแบบทดสอบเท่านั้นนะครับมันถึงจะให้เราผ่านไปได้นะครับ
เป็น
นะครับแล้วก็จะมีแบบตอบ เพิ่มนะครับข้อความนะครับ อันนี้ก็คือแบบพิมพ์ตอบนะครับ อันนี้ก็แบบเลือก นะครับมันก็จะจับคู่ให้นะครับ แบบนี้ แบบคล้ายๆนี่เป็นแบบสอบถามนะครับ เราเลือกเกณฑ์นะครับในการสอบสอบถามนะครับก็จะมีหนึ่งเกณฑ์หนึ่งถึงห้านะครับ การแก้ไขนะครับแบบทดสอบนะครับ นอกจากตัวหนังสือนะครับปุ่มตัวนี้นะครับที่มันเป็น ภาษาอังกฤษนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนชื่อให้มันได้นะครับโดยคลิกที่ ปุ่มแล้วก็ property นะครับ property ตรงนี้นะครับ caption นะครับชื่อนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะครับ เปลี่ยนรูปแบบนะครับ ปุ่มต่างๆนะครับกรณีช้อยที่ เอ บี ซี ตรงนี้นะครับ มันมีสองช้อยนะครับเราต้องการเพิ่มช้อยนะครับ แล้วก็มาที่ ตัวนี้ cubes นะ property ตัวนี้นะครับ นะครับ answer ก็คือ คำตอบนะครับมันมีสองนะครับเราก็สามารถที่จะเพิ่มให้มันเป็นสามเป็นสี่ได้นะครับ เพิ่มช้อยนะครับ ช้อยตัวนี้นอกจากเป็น เอ บี ซี นะครับเราอยากจะเปลี่ยนมันเป็น หนึ่ง สอง สามหรือ เป็นวงเล็บหนึ่งวงเล็บอะไรก็ได้รูปแบบนะครับแล้วแต่ที่ว่าเราจะจะเลือกให้เป็นนะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับ action เมื่อวานที่ที่เรา เราเรียนไปนะครับ ใน property ใน cube ตัวนี้เรามันก็มี action ที่ให้เลือกให้กระทำกระปุ่มกระทำนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็คำสั่งก็เหมือนที่ที่เราเราใช้ไปเมื่อวานนะครับตรงนี้นะครับ วันนี้นะครับก็ ให้ผู้อบรมก็ลองเลือกรูปแบบนะครับแล้วก็ลองเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนลักษณะตรงนี้นะครับ ผมขอติดในเรื่องของการใส่คำสั่งนะครับใส่ action นะครับ ที่ข้อสอบประมวลผลไว้นะครับ ตอนนี้เราก็ลองเลือกรูปแบบข้อสอบแล้วก็ ลองเปลี่ยนนะครับแล้วก็ลองปรับแต่งนะครับ ผมก็มีตัวอย่างของ แบบทดสอบแบบหนึ่งนะครับ ตัวเลขตัวเลือกนะครับ ผมก็สร้างแบบทดสอบตัวนี้ขึ้นมานะครับ ผมก็เลือกมาสามหัวข้อนะครับอ่าผมก็ ทำง่ายๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ นี่คือหน้าแรกนะครับ ผมก็ถามว่านกแก้วมีสีอะไรใช่ไหมครับสมมติว่าผมตอบ สีดำนะครับผมก็มาซับมิดดูว่า คำตอบนั้น ตอนนี้ผมเลือกไว้ผิดนะครับ ถ้าขึ้นสีเขียวเนี่ยครับเราซับมิดมาตรงนี้แสดงว่าคำตอบที่เราเลือกถูกนะครับ ข้อต่อไปนะครับม้ามีกี่ขานะครับเมื่อผมเลือก สามขา ซับมิดดูนะครับขึ้นสีแดงนี่หมายความว่า เราทำเราเลือกคำตอบผิดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรับแก้ตัวนี้นะครับว่าลิงที่อยู่ของลิงสมมติต้นไม้นะครับ ซับมิดดูแล้วว่า นี้ไม่ขึ้นนะครับ
ทีวี
จากสามข้อที่ผมเลือกนะครับ ผมตอบถูกแค่สองข้อนะครับ มันคิดเป็นร้อยละ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของของคำตอบที่ผมตอบ ตอบถูกนะครับนะครับ เราจะดูเฉลยนะครับ รีวิวตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับเฉลยก็คือ อันนี้ผมเฉลยไว้ผิดนะครับ นกมีสีอะไรนะครับมันก็บอกว่าเฉลยว่าสีดำตัวนี้นะครับ ข้อต่อไปเห็นไหมครับ ที่ผมเลือกไว้คือสี่ขาแต่ผมไปตอบสามขามันผิดนะครับ นี่ นะครับอยู่บนต้นไม้นี่ผมเลือกถูกนะครับ นะครับนี่คือ คะแนนรวมนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะให้ ผู้อบรมลองทำแบบตัวนี้ดูนะครับเราไป สร้างนะครับแบบทดสอบแบบตัวเลือกแบบนี้นะครับ ไปที่ New Project นะครับ ขอโทษทีนะครับ Insert นะครับ Insert นะครับแล้วก็ Section Slide ตัวนี้นะครับ เลือกแบบตัวแรกเนี่ยนะครับ Multiplex Choice ตัวนี้นะครับ เอาสัก ห้าข้อก็ได้นะครับ
นี่มัน
โอเคนะครับ New Project ก่อนนะครับไปที่ไฟล์ New Project นะครับ แล้วก็เลือกให้เป็นสร้างเป็นหน้าใหม่ขึ้นมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ insert Question Slide Multiplex Choice ครับ เอาเลือกสักห้าข้อนะครับ โอเคครับ นะครับหน้าแรกผมก็ พิมพ์ข้อความนะครับว่า แบบทดสอบชื่อชื่อแบบนะครับแบบทดสอบ เรื่องอะไรนะครับ ฟอนต์ตัวนี้นะครับเราก็สามารถตกแต่งได้นะครับ ก็เหมือนที่เรา ตกแต่งฟอนต์ทั่วๆไปนะครับ ทดสอบก่อนเรียนนะครับ ตัวนี้ก็เรื่องสมมตินะครับ ตัวแล้วกันนะครับ นี้เรา จะแทรกปุ่มให้ก็ได้นะครับหรือไม่แทรกก็ได้นะครับก็คือให้หน้านี้รันนะครับ รันไปเลยนะครับหรือเราจะแทรกปุ่มนะครับเราก็เพิ่มปุ่มเข้ามาหนึ่งปุ่มนะครับ ตรงนี้ก็ชื่อว่า เริ่มนะครับเริ่มแบบทดสอบ เราก็มาใส่ action ให้ปุ่มนี้นะครับ action ก็คือ next slide ตัวนี้ ต่อไปมาสไลด์ที่สองนะครับ สไลด์คำถามคำตอบนะครับ เราก็ ตัวนี้เราก็พิมพ์คำถามไปข้อที่หนึ่งนะครับเราจะถามว่ายังไงนะครับ
ที่ที่ไม่ดี
ง่ายๆไปก่อนนะครับรู้ทั่วไป แมวมีกี่หาง นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะตกแต่งฟอนต์นะครับเลือกฟอนต์ นะครับ เลือกรูปแบบ ตัวหนังสือ คำตอบตัวนี้มันมีสอง choice นะครับตัวอย่างเราจะเพิ่ม choice ก็คือ property ใช่ไหมครับ ตัวนี้ choose property ใช่ไหมครับ answer ตัวนี้คำตอบตัวนี้มันสองเมื่อเราจะให้มันสี่ choice ตัวเลือกเราก็พิมพ์สี่เข้าไปนะครับสี่ตัวนี้ พอ enter ปุ๊บ choice ตัวเลือกมันก็จะแสดงขึ้นมานะครับ เราก็มาแก้ไข ข้อความที่ choice ตัวเลือก A แมวมีกี่หางเราก็ใส่ตัวเลขไปนะครับ คำตอบ B เราก็แก้ไป คำตอบที่เป็นข้อไหนที่ถูกต้องนะครับ เราก็ใช้เมาส์ไปติ๊กไว้เลยนะครับ สมมติว่าข้อ A ตรงนี้ถูกหนึ่งหางเราก็ติ๊กไว้เลยนะครับ อย่างนี้ นะครับ ข้อที่สองครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับใส่คำถาม ก็ใส่ช้อยเข้าไปนะครับเพิ่มช้อยก็คือ อ่าสี่นะครับ เราก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องไว้แล้วก็ติ๊ก ติ๊กไว้นะครับสมมติสีน้ำตาลนะครับ ข้อที่สามนะครับแล้วก็ ทำตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนครบ ห้าข้อนะครับ เมื่อผมทำครบแล้วครับ ห้าข้อนะครับผมก็ลองมาดูผลดูนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับก็ คลิกเลือกคำตอบนะครับคลิกไปแล้วก็ submit นะครับ มันก็จะแสดงข้อกล่องข้อความสีแดงนะครับ นะครับ แม้ว่าเราตอบ ผิดนะครับเราเนกกดไปนะครับเราดูข้อต่อไปนะครับเราก็ ตอบนะครับว่า ใบไม้แห้งสีอะไรเราตอบถูกนะครับ นะครับก็เอาเนกไป แล้วก็ดูผลนะครับ จากห้าข้อทั้งหมดนะครับ ร้อยห้าข้อผมตอบถูกไปสามข้อนะครับ มันคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับตรงนี้
มันก็บอกว่ามันมี
ผมเรามาย้อนดู นะครับเฉลยนะครับ ข้อหนึ่งครับที่มันถูกคือ หนึ่งหางแต่แต่เราไปตอบสองหางนะครับ อันนี้ตอบถูก นี่ตอบผิด นี่ตอบถูก นี่ตอบถูกนะครับ นะครับลองลองดูนะครับลองใช้แบบทดสอบแบบนี้ดูนะครับ นะครับ ก็ผมก็จะมีให้ดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับก็คือเป็นแบบจับคู่นะครับ ผมก็สร้างแบบจับคู่มานะครับสาม สาม สามหัวข้อนะครับ คอลัมน์ที่หนึ่งนะครับคอลัมน์ที่สองตัวนี้นะครับ พอเราเลือก choice นะครับ สมมติว่าคอลัมน์ที่หนึ่งเนี่ย นะครับ เป็นตัวเลขนะครับ เราสอนเด็กเนี่ยเราจะให้เด็กทำแบบทดสอบก็คือให้หา นะครับ ชื่อตัวเลขจับคู่ชื่อตัวเลขนะครับหรือว่าตัวนี้นะครับ เด็กเลือกมา สมมติเลือก B นะครับ มันก็จะเกิดเป็นเส้นโยงมานะครับ หนึ่ง A นะครับ สาม C อ่าเสร็จแล้วเราก็ต้อง submit เพื่อยืนยันคำตอบนะครับ แล้วก็ ต่อไป next นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จับคู่อีกนะครับ หาคำอันนี้เป็นชื่อตัวเลขนะครับ หาจับคู่ตัวเลข สมมติผมตอบ ที่เราเลือกแบบนะครับ เราต้องยืนยันคำตอบก็คือ submit ไปนะครับ ไม่งั้นคะแนนมันก็จะไม่ไม่แสดงขึ้นมานะครับนะครับ จากสามข้อผมตอบถูกไปสองข้อนะครับ เราก็มาดูเฉลยนะครับ เราก็เลือก insert นะครับ question แบบ ตัวเลือกนะครับ matching นะครับ ตรงนี้นะครับ เลือกขึ้นมานะครับ มันก็จะปรากฏหน้าแบบนี้นะครับ เราก็มาเปลี่ยนข้อความนะครับ แล้วก็ choice นะครับ เราจะกำหนดข้อไหนถูก choice ไหนถูกนะครับ แล้วก็ใช้เมาส์คลิกไปที่ตรงนี้ มันจะมีกรอบแสดงขึ้นมาเห็นไหมครับ สมมติว่า choice ที่หนึ่งเนี่ย A เนี่ยนะครับ เราจะให้มันจับคู่กับคอลัมน์สองเนี่ย ด้านไหน A B C ตัวเนี้ยนะครับ เราก็ไปเลือกเอาสมมติว่าสองเนี่ยอยู่ B นะครับผมก็คลิกคลิกถูกที่ B นะครับ แต่ว่าสองมันอยู่ที่ C A แล้วก็คลิกถูกที่ A นะครับ ต่อไปคอลัมน์ต่อไปนะครับ หนึ่ง ครับ คู่ที่ถูกต้องของหนึ่งตัวนี้นะครับ ด้านคอลัมน์สองอยู่ที่ช่องไหนนะครับ เราก็เช็คไปนะครับ สมมติว่าตัวนี้ผมเช็คที่ A นะครับ C ก็เหมือนกันนะครับ จับคู่ที่ถูกอยู่ตรงไหนแล้วก็เช็คไปนะครับ ข้อต่อไปนะครับ เราก็มาเช็คจับคู่ ถูกผิดให้กับ งานตรงนี้นะครับ เราก็มาเช็คตรงนี้นะครับ พอครบหมดแล้วพอเรา แสดงผลนะครับ การทำแบบทดสอบก็ นะครับ มันก็จะจับคู่ให้ตามที่เราเช็ค แต่ถ้าเราเลือกผิดนะครับ มันก็ผิด มันก็จะไม่แสดงคะแนนให้พอเรา submit ดูนะครับเห็นไหมครับเราสังเกตว่า มันขึ้นตัวสีแดงมาเนี่ยแสดงว่าเราตอบผิดนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากให้ข้อความที่มัน ยืนยันขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับ เราก็ สามารถที่จะลบตัวนี้ออกได้นะครับเนี่ยลบออกไปเลยไม่ให้มันแสดงนะครับเราก็ไม่ให้ ผู้ตอบเนี่ยรู้ว่ามันผิดหรือมันถูกนะครับตรง submit ตรงนี้เราก็เปลี่ยนข้อความ เราก็เป็น ยืนยันนะครับเราก็ เราก็เปลี่ยนให้มันเป็นว่ายืนยันคำตอบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นว่ายืนยันคำตอบทุกครั้งที่เด็กทำแล้วก็ต้องยืนยันคำตอบ นะครับจะลองให้ดูนะครับ อันนี้ไม่ใช่สไลด์ เนี่ยครับถ้าเราไม่ลบตัวนี้มันก็จะมีกล่องข้อความตัวนี้ออกมาเตือนเรานะครับ สมมติว่าข้อนี้ผมลบออกไปแล้วนะครับ เราก็เช็คไปธรรมดา นะพอยืนยันคำตอบปุ๊บกล่องข้อความตัวนี้ก็ไม่แสดงนะครับมันก็จะผ่านไปเรื่อยๆให้เด็กรู้ไปรู้ตรงไหนไปรู้ตอนข้อสุดท้ายที่แสดงผลนะครับ นี่ก็ ลองลองเอาไปใช้ดูนะครับแล้วก็แบบอื่นๆนะครับ ผู้เข้าอบรมก็ลองนะครับ ลองเลือกใช้นะครับ ให้มันเหมาะสมกับ ที่เราต้องการนะครับ